สีขาวขยับโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวเอาเม็ดเข้าแลกเบี้ยสูง ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยสูงถาวร สีขาวขยับม้าแก้เบี้ยสูง ฝั่งสีแดงจึงกินเม็ดหงายเข้าไป สีขาวกินโจมตีเบี้ยเข้ามา สีแดงใช้โคนกินเบี้ยตอบกลับ สีขาวกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเปลี่ยนฝั่งมากินเบี้ยอีกข้าง สีแดงกิน สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยกินไล่โคน โคนแดงถอยหลบ ต่อมาสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเดินขุน สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวขยับเรือ สีแดงใช้เรือกดขุน สีขาวหลบตากด ฝั่งสีแดงกินโคน สีขาวถอยโคนกลับ ฝั่งสีแดงถอยม้า สีแดงเอาเรือจับม้า สีขาวเดินม้า สีแดงเอาเรือตามไปจับ สีขาวเปลี่ยนไปเดินเบี้ยริม สีแดงยึดคลอง สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าแดงขึ้นไปยืน สีขาวถอยโคนไล่เรือ เรือแดงถอยกลับมาตั้งหลัก ตานี้สีขาวกินแลก สีแดงกิน สีขาวเดินม้า สีแดงหลบขุน สีแดงตีลูก สีขาวใช้ม้าปิด สีแดงครับ เอาม้ากินแลกม้า สีขาวใช้โคนกิน สีแดงใช้โคนลุก สีขาวถอยขุนกลับ สีแดงเดินม้าไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ สีแดงหลบตาลุก สีขาวขยับเรือ สีแดงใช้ม้ากิน สีขาวใช้ขุน สีแดงใช้โคนจับม้า สีขาวจึงใช้ขุนจับเรือ สีแดงกินม้า สีขาวกินโคน สีแดงขยับเรือจับโคน สีขาวเดินหลบ สีแดงกินเบี้ย สีขาวครับกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้ขุนเข้ากระหนาบ สีขาวใช้โคนลุก สีแดงกิน สีขาวพยายามเดินขุนมานะครับผม ฝั่งสีแดงก็เตรียมพร้อมเอาไว้ สีแดงใช้ขุนบีบพื้นที่ สีขาวเดินกลับ สีแดงกัน จากนั้นสีขาวขยับขุนลงไป สีแดงกินเบี้ยยึดพื้นที่ลงไป สีแดงขยับขุน สีขาวถอย สีแดงเดินขุน สีขาวต้องเดิน สีแดงจึงปิดเกม ลุกจน